สวัสดีครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธีการโพสต์รูปนะครับ จากอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือหรือ iPad ของเราขึ้น Facebook นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ เข้ามาที่ตัว แอปพลิเคชัน Facebook ก่อนนะฮะ เราก็กดเข้ามาเลยหาตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Facebook นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยครับมันจะมีตัวเมนูไหมครับ มีฟีดข่าวคำร้องขอข้อความการแจ้งเตือนแล้วก็เพิ่มเติม หากว่าเราจะโพสต์รูปนะครับ ให้เรามาเลือกที่ฟีดข่าวนะครับ พอเรากดที่ฟีดข่าวปุ๊บ เราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยนะฮะที่เป็นเมนูมาด้านบนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกัน สถานะรูปภาพและเช็คอินนะครับ ให้เราเลือกที่รูปภาพ คราวนี้นะครับ รูปภาพเนี่ยวิธีการโพสต์เนี่ยก็จะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือโพสต์ผ่านกล้องนะครับ ก็คือให้เรากดรูปกล้องนะครับ ก็คือผ่านกล้อง ก็คือให้เราถ่ายรูปเข้าไปเลย วิธีที่สองก็คือถ่ายรูปไว้ก่อน เสร็จแล้วมาเลือกทีหลังนะครับ ผมจะเลือกใช้วิธีที่สอง เพราะว่ามันจะง่ายกว่า ก็คือถ่ายรูปเสร็จก่อนปุ๊บ เราค่อยมาเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Facebook แล้วค่อยมาเลือกภาพนะครับ คราวนี้วิธีนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ย มันก็จะมีรูปไอคอนวงกลมเล็กก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ทุกภาพเลย หากว่ามันเป็นสีเทาๆทึบๆแบบนี้แปลว่าภาพนั้นยังไม่ได้ถูกเลือกนะครับ คราวนี้ผมจะขอเลือกภาพนะครับ อาจจะเลือก ภาพที่หนึ่ง หากว่าขึ้นแบบนี้แปลว่า มันถูกเลือกแล้วนะครับ ถ้าอยากถ้าเราอยากเลือกหลายภาพก็กดที่เครื่องหมายวงกลม เอานิ้วไปแตะนะครับ สมมติว่าอยากเลือกสี่ภาพ คราวนี้ผมจะเลือกภาพถัดมาคือภาพด้านล่างเนี่ยฮะ เผอิญผมกดผิดไม่โดนรูปวงกลม กลายไปโดนรูปภาพแทน มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราเลือกผิดถูกไหมครับ แต่สังเกตมุมขวาบนมันก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกเหมือนเดิม ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ยก็แปลว่าเราก็เลือกภาพนี้ด้วยเช่นกัน คราวนี้ผมต้องการที่จะกลับไปหน้าเดิม ให้เราลองมาดูมุมซ้ายล่างนะครับ มันจะมีเครื่องหมายเห็นไหมฮะ ที่เป็นเครื่องหมายเหมือนย้อนกลับ ให้เรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งครับ มันก็จะกลับไปหน้าเดิมนะครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากจะได้ห้าภาพอยากจะได้แค่ภาพเดียว ผมก็เอานิ้วไปแตะ ภาพพวกนี้ออกไป ให้เหลือเพียงภาพเดียวนะครับ หลังจากนั้นจะเห็นว่าภาพที่เราถูกเลือกแล้วเนี่ย มุมขวาล่างสุดเนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย ชี้มาว่าเราเนี่ยเลือกรูปไปแล้วกี่ภาพ ในกรณีนี้เลือกไปภาพเดียวถูกไหมครับ ผมก็กดไปที่ตัวไอคอนตัวนี้ กดลงไปเลยนะครับ เอานิ้วกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเขียนว่าอัปเดตสถานะนะครับ จะเห็นว่าเมนูมาข้างบนของเรานะครับ ตัวสีน้ำเงินเป็นตัวที่เราสามารถกดได้ ไม่ว่าเราจะยกเลิกหรือเราจะโพสนะครับ เอานี้มาดูว่าเขียนอะไรบางอย่าง ผมจะเขียนว่าทดสอบ คราวนี้เหมือนการตั้งชื่อภาพครับว่าเราจะตั้งชื่อตัวคำอธิบายภาพนี้ว่ายังไงนะครับ โอเคเอาเป็นว่าผมก็ตั้งไว้อย่างนี้ละกัน คราวนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เอ่อ ตัวไอคอนที่เห็นรูปว่าเป็นเครื่องหมายล็อกนะครับ หรือบางบางทีมันอาจจะเป็นเครื่องหมายรูปโลกนะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าใครสามารถเห็นโพสต์หรือเห็นรูปภาพอันนี้ได้บ้างนะครับ ก็จะมีครอบครัวคนรู้จักแล้วแต่เรานะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราอาจจะเลือกครอบครัวก็ได้นะครับ เลือกเลือกครอบครัว หรืออาจจะเลือก ผมจะเลือกเฉพาะฉันนะครับ คราวนี้หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดโพสต์ลงไปหนึ่งครั้ง ตรงมุมขวาบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็กดโพสต์หนึ่งครั้ง โพสต์เสร็จปุ๊บ มันจะมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าเมื่อกี้ที่เห็น พอโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บ แสดงว่าการโพสต์สมบูรณ์นะครับ วิธีการดูนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ ปล่อยเพื่ออัปเดตใช่ไหมฮะ มันก็จะภาพเนี่ยก็จะขึ้นมาปรากฏขึ้นมาเลย วิธีการเข้าไปดูภาพนะครับ ก็ให้เราก็ไปเข้าไปดูที่หน้าวอลของเรานะครับ วิธีการไปดูที่หน้าวอลนะครับ ให้เอาเมาส์เลื่อนลงมานะครับ ไปดูที่เพิ่มเติม ผมกดเพิ่มเติมหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดที่ชื่อตัวเองนะครับ ชื่ออันบนสุด แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะเห็นว่าภาพที่เราโพสต์ไปแล้วเนี่ย มันมาขึ้นในหน้าวอลตัวเอง เท่านี้คือการโพสต์รูปภาพครับ